สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับครับสู่ King of Gamer นะครับซีซั่นที่ 6 week ที่ 5 แล้วครับผมเนี่ยก็ยังอยู่กับผมครับ
ครับ
BBB แล้วก็
ครับ คาสตูนฮะ
เช่นเดิมครับ โดยที่รู้ๆกันอยู่ทุกครั้งที่แข่งแมตช์แรกเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ
ครับ ฮะ
scrim match นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วครับ
โดยในแมตช์นี้เนี่ยก็ยังคงกติกาเดิมก็คือ 4 master กับ 3 ลูกทีมนั่นเอง
ครับ
นะครับ โดยของรางวัลใน week นี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของหูฟัง HyperX Cloud Alpha นะครับ
ครับ
ได้รับการสนับสนุนจากทางด้านของ Mercular นั่นเอง
ก็เป็นหูฟังสำหรับเกมเมอร์
เนี่ย ครับ
แล้วตอนนี้ฮะ สัปดาห์นี้เราใช้แผนที่ครับสน็อกนั่นเอง ก็เป็นแผนที่ที่ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะชอบเพราะว่ามันเป็น
โอ้โหบู๊กันมัน
แผนที่เล็ก
นะฮะแล้วก็คงของอัตรา
ครับ
drop เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะฮะ
ถ้าแน่จริงไปเจอ Bootcamp
Bootcamp แหล่งคนจริงนะฮะ
ครับ อ่ะ เครื่องบินมาแล้วฮะ บินจากด้านบนลงด้านล่างครับเฉียงมาตรงกลางนิดนึงนะจริงๆนี่ถ้าเป็นแบบ
ครับ ครับ
public นะ โอ้โห Bootcamp นี่ลั่นแน่นอน
ต้องบอกว่าลงกันมาแบบเจ้ยแจ้วเสียงไม้นี่แจ๋วแน่นอน
ใช่ อำนวยให้ Bootcamp แน่นอนนะฮะ แต่ว่าดูจากนี้เนี่ยโดดมาแล้ว เหมือนจะเป็นทางด้านของทีมบูชาร์กนะที่ไปลง Bootcamp ครับ
ครับ
ส่วนทีมอื่นๆเนี่ยเหมือนจะกระจายไปฮะ เนี่ยทีมของสโตนเนี่ยมาทางด้านขวานะ
ครับผมแต่ก่อนเกมจะเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวขอขอบคุณทางด้านของ Tencent Game นะครับแล้วก็
มาตรงคำปองฮะ ครับ
Mercular.com นะครับชอบ gadget ง่ายๆอย่างรู้จริงนะฮะแล้วก็มีทางด้านของ
ครับ
Steel Series ด้วยสุดท้ายก็เป็นทางด้านของ King of Gamer Club .com นั่นเองแล้วก็อย่าลืมเรายังมีกิจกรรมเช่นเดิมนะครับในการที่เราจะโหวตเขาเรียกว่า Popular Vote นะครับชอบสาวๆคนไหนชอบ
ฮะ
player คนไหนสามารถเข้าไปโหวตได้ที่หน้าเพจ King
ครับ
of Gamer นะครับผมนะก็เข้าไปติดตามกันได้กิจกรรมนี้
อ่ะ ครับ อันนี้ขอดูเป็นแผนที่นิดนึงได้ไหมฮะ กดแผนที่ได้ไหมทีมงานอ๋อเนี่ยฮะ
เดี๋ยว
ตอนแรกคิดว่า i2 เนี่ยไม่อ่านรายกลุ่ม
ทำไมครับ
<laughs> คือเท่าที่เห็นใน minimap เดี๋ยวไม่เจอใครเลยนะ หมายถึงว่ารอบๆ i2 เนี่ยไม่มีเพื่อนร่วมทีมเลยฮะลืมนึกว่าไม่อ่านรายกลุ่มแต่ว่าโดดไปใกล้ๆแหละก็จะ
ครับผม ก็ ถือว่าออกมา scout นิดหน่อยนะครับก็ค่อนข้างจะมั่นใจแหละว่าโดดลงมาแล้วไม่ได้มีใครโดดตามมาเนาะ
ทิ้งระยะนิดนึง แต่ทิ้งระยะนิดนึงนะ ครับ ใช่ฮะ
ก็ Paradise Resort ครับส่วนทางด้านของ Blue Shark แน่นอนครับลงพื้นที่สุดเดือดครับอย่าง
ครับ
Bootcamp ครับ นี่ฮะแล้วก็จะมีทางด้านของ
โอ้โห
Master Stone ครับ มาทางขวานะ
ครับ วงดีด้วยนะ หมายถึงว่าทุกทีมเนี่ยโดดอยู่ในวงแล้วก็สบายมากเลยฮะ
ได้อยู่ คือ แต่ว่ามุมนี้เนี่ย Master Stone เนี่ยมีสิทธิ์เลือกเยอะนะเพราะว่าเขาเนี่ยด้านขวาเป็นน้ำนะรับศึกด้านเดียวครับ
ครับ ใช่ฮะ ตรงนี้เนี่ยต้องดูที่การตัดสินใจของ ทีมบูชาครับ
ครับ
ว่าจะแคมป์ที่ Bootcamp หรือว่าจะขยับออกครับ
ครับส่วนของรางวัลใน scrim match เนี่ยใน week ที่ผ่านมาเนี่ยตกเป็นของทีม Master Stone เนาะ
ครับใช่ฮะ
โอ้โหคือต้องบอกว่าเหลือคนเดียวแต่ว่าก็ยังเก็บ2ไปได้นะครับ
ฮะเขาบอกว่าเขาจะเอาหูฟังให้ครบสมาชิกทุกคนในทีม
อ๋อ จะเอามาให้แบบเขาเรียกว่าพร้อมสับนะ
ใช่
ได้ทางด้านของตัว True Wireless ไปแล้ว
ฮะ
รอบนี้อยากได้แบบเป็น Headset นี่นะครับ
ครับ แล้วทีมสโตนนี่ตอนนี้เนี่ย อันดับ1อันดับ2เนี่ยเป็นลูกทีมของเขาหมดเลยนะ
โอ้โหคือต้องบอกว่า top form ทั้งใน
ใช่
scrim แล้วก็ top form ทั้งใน Official
ใช่ครับ
นี่ครับ
จริงจัง gaming มากตอนนี้
คือช่วงนี้สังเกตเนี่ยทางด้านของ
ฮะ
Master Stone เนี่ยเขาเรียกว่าพัฒนาไม่ว่าจะเป็นฝีมือของตนเองหรือฝีมือในการที่โค้ชทีมขึ้นมาแบบก้าวกระโดดมากนะ
ครับ ใช่ฮะ
ในซีซั่นที่แล้วเนี่ยถ้าใครได้ติดตามเนี่ยเขามักจะเป็นคนที่โดนบูลลี่จาก master คนอื่นเสมอนะครับมักจะเป็นสโตนตายคนแรกตลอดนะครับ
ฮะ ครับ แต่รอบนี้ฮะเขาจริงจังแล้ว
โอ้โห
ก็
คือ นารีอุปถัมภ์จริงคนนี้เนี่ย
ครับ เฮ้ยไม่ได้ดินารีอุปถัมภ์ไม่ได้เลยคนนี้ต้อง
ไม่ได้อะ
เป็นไอสองคนนั้น คนนี้ไม่ได้
<laughs> โอ้ยสองนี่ขัดใจนะ
เฮ้ยเขานี่ตัวท็อป
รอบนี้ผมว่าเขาก็ต้องแบบ power up แล้วล่ะ
ฮะ
นะครับ
เนี่ยออกมาคนเดียวด้วยไม่กล้าอยู่ใกล้สาวๆหวั่นไหว
ยอม เดี๋ยวใจตึกตักเนี่ย
รอบนี้เอาจริงใช่
ก็คือถ้าเกิดจะรับเขาเรียกว่าพยานอันตรายขอให้เป็นพี่สองรับไว้เองนะครับ
ครับ โอ้แต่ชอบมากที่เขาโดดมาคนเดียวเลยแบบ <laughs> คือเขาให้โดดพาลูกทีมสาวๆเนี่ยไปคว้าชัยชนะนี่โดดมาแบบไม่สนใจลูกทีมเลย
ครับ เขาเรียกว่าปีกวิเวกนะครับ
นี่ปล่อยให้ลูกทีมไปอยู่กันเองไง
ใช่
อันนี้โดดมาเพื่อแบบว่าถ้าต้องมีใครตายพี่ขอตายคนแรก
ไม่เคยได้ยินคำว่า lady first หรอคุณ
ดูเท่มาก
ผู้หญิงโดดไปก่อนเลยนะครับส่วนไอ้สองเดินโดดตาม
อ๋อเหรอ ครับ อันนี้เป็นทีมอันนี้ฮะก็เมื่อกี้สมาชิกบอกแล้วนะก็มีหน้าของน้องบิวครับมีสาแล้วก็มีเจนฮะ
ครับ
ก็มากันรวมทีมนะหมายถึงว่ามาอยู่ในระยะที่ใกล้ๆกันครับดูจาก minimap ก็จะเห็นว่าวิ่งมาเป็นคณะเออร์นี่แหละวิ่งนำแล้วน้องๆก็จะวิ่งตามลายที่เออร์นี่วิ่ง
ครับ ก็ถือว่า ครับ
นำทางไปฮะ
เป็นทีมที่ค่อนข้างจะ balance
ฮะ
นะครับสำหรับลูกทีมที่เออร์นี่หยิบมา
ก็ขยับเข้าไปในวงฮะก็รีบเหมือนกันนะคือเป็นช่วงแรกๆเท่านั้นนะแต่ว่าเหมือนพอเขาฟาร์มได้ของพอมีนิดหน่อยเพราะเท่าที่เห็นเนี่ยเออร์นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็มีแค่หมวกกับเกราะหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ก็คือเข้าวงพยายามขยับเข้าวง move ทันทีฮะ
ถือว่าเขาเรียกว่าเดินหมากก่อนเลยนะครับได้เปรียบในเรื่องของพื้นที่นะครับของค่อยเข้าไปหาเอาก็ได้นะฮะ
ครับ ฮะ
นี่ครับเจียว
นี่เป็นเจียวครับเจียวของไอ้สองฮะ
น่าสนใจครับหยิบมาทั้งซูซี่ทั้ง GL รวมถึงแก้มเนี่ยฝีมือการยิงก็ถือว่าไม่ได้เป็น2รองใครคือ3ตัวที่ไอ้2หยิบมาเนี่ยยิงเดือดทุกตัวเลย
ครับ ครับนี่ก็มีเป็นหมวก3มาแล้วครับทางด้านของ
นะครับ
GL
ดูค่อนข้างไว้ใจด้วยนะปล่อยให้เล่นกันเองเลยนะครับ
ครับ ใช่ฮะแต่ว่าใน2ก็เหมือนจะวิ่งนำไปไกลๆหมายถึงว่าวิ่งเปิดระยะไปให้ก่อนครับแล้วก็ให้ลูกทีมเนี่ยรวมกลุ่มกันแล้วค่อยๆตามไป
ครับ นี่เหมือนเลี้ยงไก่เลยนะปล่อยให้เขี่ยคุยอะไรกันเองเนี่ยไม่ปงคงป้อนข้าวเลยเนี่ย
ครับคือปกติเขาก็เป็นคนอย่างนี้นะไอ้สองหมายถึงว่า
<chuckles>
คือเขาไปเปิดทางให้ไงไปเปิด
อ๋อคือตำแหน่งในเกมเขาเรียกว่าลักษณะนิสัยในเกมเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ
ไปเปิดทางให้เพื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยคอยฟาร์มคอยมีจังหวะมีช่องทางของตัวเองแล้วก็ค่อยๆตามไป
คือปูพรมแดงให้เลยนะครับเดินให้สบาย
ครับ ถ้าไปก็ไปก่อน
แต่ที่เขาบอกว่าไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
นี่สะดวกเลยตอนนี้
นะฮะ
อันนี้บูชาครับก็ยังคงอยู่ที่บูทแคมป์นะก็เป็น ตำแหน่งที่ของเยอะมาก
ครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นนะลงอยู่ตี้เดียวครับน่าจะอิ่มอยู่ที่สุดแล้วฮะ
ครับ ครับ ก็สำหรับการแข่งขันกติกาเนี่ยเราก็ยังแบ่งเป็นรอบของ
ครับ
group stage แล้วก็เป็นทางด้านของ final นะ
ฮะ
คือการที่จะเข้าไปแข่ง final เนี่ยเราจะเอา8ทีมนะครับตั้งแต่อันดับ
ครับ
1-8 เนี่ยเข้ารอบไปแล้วตอนนี้เท่าที่ดูสถานการณ์เนี่ยอันดับที่ 8 9 10 อะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเกาะกลุ่มกันนะ
ใช่ครับ แล้วคะแนนช่วงอันดับที่เป็นขึ้นตารางหลังลงไปเนี่ยก็ยังใช่นิดเดียวครับ
ห่างกันราวๆไม่ถึง 10-20 คะแนนนั่นหมายถึงว่าใน week เดียวเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันได้เลยแต่เมื่อกี้เห็นแว่วๆครับมีคนได้
ใช่ครับ
AirDrop AWM ไปหรือเปล่า
น่าจะมีฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไอ้สองเนี่ยเห็น airdrop แล้วฮะเนี่ยมองอยู่เลยครับ
โอ้โหนี่ครับ
ก็ของค่อนข้างเยอะนะสองไอสองฮะ
ใช่ของค่อนข้างเต็ม
ทั้งยาทั้ง ชุด
ไม่เยอะได้ไงอ่ะเป็นของสำหรับ3คนแล้วเขาไปเก็บคนเดียวเลยอ่ะเนี่ยมันก็ต้องเยอะเป็นธรรมดา
ครับ
อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเกมนี้อาจจะมา
บูชาครับ
support สาวๆก็ได้นะฮะ
ได้เกราะ3มาแล้วครับแล้วก็ได้หมวก3มาแล้วนะ
รอบนี้บูชาร์กบอกว่าบุ่นมาเยอะแล้วขอบูบ้างนะฮะ
เดี๋ยวนี้ต้องดูครับว่าจะได้บู๊กันในช่วงวงไหนนะแต่ เท่าที่ดูเนี่ยถ้าดูจากลายที่แต่ละทีมวิ่งเนี่ยก็โอ้โหน่าจะ 4-5 นะต่อให้แมปมันเล็กก็จริงแต่ว่า ดูจากระยะที่ทุกทีมอยู่มันค่อนข้างไกลนะ
มันก็ โอ้โหอีกแล้วครับ
เอาละฮะ
airdrop ในฝันครับต้องปีนเหนื่อยครับแบบนี้
ครับ บุญมีฮะแต่โอ้โห
โอ้โหโอ้ไหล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 ลงมาแล้วไหลไหล
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ฮะ แ
เป่าเป่า เอออีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงไหลมา
ล้วค้าง มันจะหามากนะถ้ามันทับลงมาเนี่ยแล้วหยุดอยู่ตรงนี้
โอ้โห เอาเลยครับ i2 บอก
ครับ
airdrop นี้จะต้องเป็นของฉันครับ
ฮะพาให้เหนื่อยครับดูฮะ
นี่ครับหย่อนย้อยๆไปกะใช้แรงกระแทกที่เรียนมาครับดีด
แล้วก็ไม่ลงครับ
airdrop ลงมาแต่ คือฟิสิกส์มันไม่สามารถใช้ได้กับทุกสิ่งครับ
ฮะ แล้วดูครับไอ้สองครับพยายามแล้ว ทุกสิ่ง everything ตอนนี้บุญมีทำบุญมาน้อย
ปัญหาคือเนี่ยครับเมื่อกี้เหมือนจะ
ครับ
nade จะโดนตัวเองไปด้วยครับไอสอง เลือดหายไปครับ
คือจริงๆเมื่อกี้เนี่ยถ้าเป็นเฉาะโบ๊ะบะนี่ปาระเบิดแล้วมันเด้งใส่โดนตัวเองตายนี่ฮาเลยนะ
โอ้แล้วนี่ครับ AirDrop ครับมีทั้ง
ครับ
AWM แล้วก็ M249 ครับโอ้โห
จากระยะก็มีน่าจะเป็นทีมสโตนฮะที่อยู่ใกล้ๆครับ
อยู่ที่ว่าเขาจะสไลด์ลงมาเอาหรือเปล่าเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเข้าได้แต่ออกยากนะ
ครับ
บูชาครับ ใส่มาเป็นหมวกแมงมุมด้วยนะเท่จัดๆครับตรงนี้
ก็โอ้โหวงนี้วงที่2ก็น่าจะไม่มีอะไรฮะดูจากลักษณะของแต่ละจุดที่ทุกคนอยู่แล้วฮะ
โอ้แล้วนี่ครับคนที่ลงไปเอาครับเหมือนจะเป็นทางด้านของ
ครับ
Poison Bunny กระต่ายครับ
ครับ
ตอนนี้ขอบอกนิดนึงครับสำหรับ Kill Leader นะครับคือมันก็จะมีรางวัลของ Kill Leader ด้วยนะครับตอนนี้ที่นำอยู่นะครับเป็นทีม
ฮะ
Poison Bunny ครับเป็นน้องไม้นั่นเอง
ครับ
นะครับ เก็บไป10กว่าตัว
อ่ะ
นะฮะเยอะทีเดียว
นี่ทีมไอสองฮะหลังจากที่พลาดกับ AirDrop เมื่อกี้ฮะพยายามแล้ว แต่ไม่ไหวจริงๆ
คือคำนวณมาดีแล้วทุกอย่างนั่งคำนวณมาครับแต่ว่ามันไม่เป็นอย่างที่คำนวณไว้
ครับ โอ้โห นี่ต้องไปทำบุญอีกเยอะเนี่ย ช่วงหลังติดโควิดไม่ได้ปล่อยเขาเรียกว่าทำบุญปล่อยโค
ไม่ค่อย
ช่วงหลังเราสอง
โคกระบือเลยครับ
<coughs> เราจะบอกแค่นี้แหละ
<laughs> ไปคิดเอาเองอ่ะ
คิดเอาเองคิดเอาเอง
จุดจุดจุดอ่ะ
บวกเยอะไปน้องมันเดินไม่สะดวก
เออ
ช่วงนี้น้องมันเดินค่อนข้างคล่องอยู่
ครับ เดี๋ยวต้องระวังนะช่วงนี้โควิดนี่ตำรวจออกมาเดินเยอะอยู่นะช่วงนี้ตำรวจกวดขัน
เมื่อกี้เหมือนจะเห็นแวบๆอยู่ฮะ เห็นแวบๆอยู่ครับแล้วจริงด้วยฮะ
โอ้ยเอาเลยครับเป็นทางด้านของ master สโตนกับเอิร์นนิ่งโอ้โหคนนี้เขาตาไวจริงๆกินผักบุ้งเป็นอาหารหลักหรือเปล่าครับสโตน
นั่นแหละครับ แล้วเหมือนจะเจ็บครับสา
เนียบลูกทีมครับ
น่าจะสาหรือเปล่าครับที่เจ็บอยู่
น่าจะใช่ครับเป็นซีน่าหรือเปล่าจากตำแหน่งครับแล้วเจ็บไป2คนเรียบร้อยครับน็อกไป1ครับเป็นพีบีกระต่ายครับโอ้โห
นั่นแหละฮะ น็อกสาไปครับนั่นแหละครับ
แล้วเอิร์นนี่ครับ ปา nade ไปครับ โอ้ได้กระต่ายเหมือนกันครับน็อก1ครับ
ต่างคนต่างน็อกครับ
แลกกันน็อกไปครับเอิร์นนี่ trade ได้สวยครับ แต่จะได้อยู่หรือเปล่าครับมี
นี่
nade อีกลูกหนึ่ง เหมือนกะซ้ำครับ
ดูระยะฮะ
<laughs> เดินติดครับ
ครับ
เอาละ เหมือนไม่รีบไม่ร้อนครับแล้วดูครับโอ้โหข้างหลังเขานี่
โอ้แต่
M4 น้ำแข็งนะ
วงยัง เพิ่งจะวงที่2เท่านั้นครับโอ้แต่ว่าลายการวิ่งครับเป็นทางด้านของทีมเออร์นี่นะ
โอ้โหแล้วจะเอากระต่ายตรงนี้ครับ รู้สึกว่าจะเซตเนตไปย้อยๆแบบนี้ลาก่อยครับสู่สวรรค์ครับ
เรียบร้อยครับ ออกเป็นคนแรกครับกระต่ายฮะ
เล่นเขาเรียกว่าเก็บละเอียดมากครับเป็นนี่
ครับ สโตนฮะพยายาม cover อยู่ด้านหลังครับ
MC กระบอกนี้นี่มีตำนานเนี่ยครับจะได้มานี่ต้องแลกด้วยไตหนึ่งข้างนะ <laughs> หยอก
กว่าจะสุ่มได้ฮะ
กว่าจะสุ่มได้ถือว่านอกจากจะมีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะต้องมีดวงด้วย
ครับ ฮะ ใช่ครับ
นะครับโอ้ไม่งั้นสุ่มเท่าไหร่ก็ไม่ออกครับ เออร์นี่ครับ
นี่ฮะมองเล็งอยู่ครับ ก็ยังไม่กล้าเข้านะสำหรับหน้าของทีมสโตนฮะ
เอาจริงๆตำแหน่งของเออร์นี่ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเลยนะเพราะถือว่าเขาได้เปรียบอยู่มีบ้านนะครับ
ครับ ใช่แล้วก็
เป็นเด็กมีบ้านนะครับ
สานี่โดนดึงขึ้นมาแล้วฮะ
คือถ้าจะเอาเขาเนี่ยก็ต้องเข้ามาเสี่ยงหน่อยครับ
แต่ก็ ดูจากตรงนี้แล้วก็ไม่อยากจะพยายามจะเสี่ยงวิ่งเข้าไปแล้วครับก็รอดูจังหวะทางด้านของทีม master โซนเนี่ยพลาดเองแล้วจังหวะนี้ครับซีน่าโผล่มาพอดีครับแล้วโดนยิงอยู่
โอ้เออร์นี่กะเอาตายครับแต่ได้แค่เจ็บสาหัสครับ
เมื่อกี้ที่ไปโผล่ให้เขาเห็นเองครับโหซีน่า
เหมือนจะหัวด้วยครับเม็ดที่โดนเข้าไปเนี่ย
ใช่ฮะ โหซีน่า พยายามจะเล็งจะยิงสวนมาครับแต่ว่าโหจังหวะเมื่อกี้เนี่ยเป็นทางด้านของเออร์นี่นะที่เห็นก่อนครับ
เอาจริงๆเนี่ยการปะทะแรกเนี่ยเหมือนทีมของ Master Zone จะดูได้เปรียบด้วยซ้ำนะ
ครับ
คือสามารถยิง low ได้2ตัวนะครับแล้วก็สามารถน็อกสามไปได้ก่อนด้วยแต่เหมือนจะเป็นแรบบิทที่เข้าพวดไปหน่อยนะครับแล้วก็เพื่อนเข้ามา
ครับ
cover ช่วยหลังไม่ทันด้วย นะครับทำให้ master ทางด้านของสโตนเนี่ยเสียไปแล้วผู้เล่นคนแรกครับ
ครับ นี่วงที่3แล้วฮะก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะขยับยังไงครับท่านที่ master โซน
ครับ วง3นี่ก็กำลังจะเขาเรียกว่าอัปเดตด้วยนะครับเหลืออีกประมาณ1นาทีเท่านั้นครับ
แล้ว master โซนครับโดนเออร์นี่เห็นแล้วด้วยครับเมื่อกี้
เอาเลยครับแล้วมีธนบูชาครับเข้ามาใจกลางระหว่าง 2คนครับ
ครับ ไอ้2เมื่อกี้เขาบอกว่าชื่อเขา2เนี่ยเขาอยากได้1นะเนี่ย
โอ้โห อ๋อชื่อ 2แต่อยากได้ที่1ใช่ไหมดีอยู่ดีอยู่ครับ
ดูดิฮะ ดูตำแหน่งเขาดีมากเลยนะ ใช่ครับ
ซื้อวงครับโอนสดครับ
ใช่ฮะดวงไม่มีอาจจะไม่มีทางด้านของ AirDrop แต่ว่าดวงเรื่องวงนี่น่าจะมาอยู่ครับ
ถือว่าได้ดีอยู่ครับโอ้โห
นี่ปะทะมาจังหวะนี้ครับซีน่าโดนยิงแล้วครับ
แล้วเอิร์นนี่กดใส่สีหน้าแบบไม่ให้ไปไหนเลยครับดูเนี่ย
ใช่ครับขยับออกยากมากครับ
โอ้แบบนี้คือ
ยืนคุมดีมากฮะด้านเออร์นี่
ขยับตัวยากครับ แล้วจะมาไล่เอิร์นนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ในบ้านอยู่ในวงด้วย
ใช่ครับ โอ้โหแล้วตัว cover ของเออร์นี่เนี่ยเต็มไปหมดครับคือถ้าโดนไปสักคนหนึ่งอ่ะคนอื่นก็ cover ได้อะ
ถือว่า position การยืนของทีม master เอิร์นนี่เนี่ยทำมาได้ดีนะเนี่ยเป็น
ใช่ครับ
position ที่ถ้าสู้กันซึ่งหน้าเนี่ยตีแตกยากครับ
ครับ
ดูครับแบ่งยืน 2-2 ครับแล้วแต่ละคนเนี่ยประจำในบ้านหมดเลยครับ
แล้วบูชาร์กมาเสริมฮะเหมือนใจเห็นแล้วครับ
แล้วข้างหลังนี่ห้อยนี่น่าจะเป็น AWM ครับโอ้โห
แต่ปืนถนัด ของเขาด้วยฮะ
one shot one headshot one kill one knockout ครับ
ระยะมันยังไกลนิดนึงครับเดี๋ยวดูว่าบูชาร์กจะขยับหามุมตัวเองได้หรือเปล่าฮะ
แต่พื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่า high ground อยู่นะครับ
ครับ ไปแล้วตอนนี้อยู่ในวงด้วยครับเท่ากับเขาพยายามจะหาพื้นที่เพื่อยิงได้ด้วยฮะ
move เข้าวงมาแล้วครับ อันนี้เล่นแบบกองโจร move เข้ามาตามป่าตามเขาครับ
ฮะ ใช่ครับโอ้ ดูจากตรงนี้เนี่ยถ้าลำบากจริงๆอาจจะเป็นทีมของเออร์นี่ครับเพราะว่าโดนข้างหน้าก็มีครับข้างหลังก็มาแล้วด้วยฮะ
ใช่ครับแต่ว่านี่แหละคือข้อดีของการที่อยู่ในบ้านนะ มันก็ยังแบบเขาเรียกว่า cover ตัวเองได้ประมาณหนึ่งครับ
ครับแต่เนี่ยฮะ
บูชาร์หาตำแหน่งอยู่ครับ
ตัวส่องเนี่ยส่องแล้วครับ มาส่องแล้วฮะ
ยังไม่ใช่มุมที่ถูกต้องครับบูชาร์ยังไม่เห็นใครครับของทีม
โอ้โห
master นี่แต่อย่าขยับครับถ้าข
แต่เหมือนจะมีคนหลุดนะ เริ่มจะมีคนหลุดแล้วฮะหลุดตำแหน่งมาให้เขาเห็น
ยับมานี่สวยแน่ครับ โหและเอิร์นนี่นี่ ยืนแนบกำแพงเลยครับ เขาก็ดูอยู่เหมือนกันนะเอิร์นนี่ครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าเห็นทางด้านของทีม master บูชาร์หรือยัง
น่าจะพอรู้ฮะ เหมือนจะมีคนเห็นแล้วครับเราด้านแหละฮะเจนครับโดนบูชาร์กไปครับนั่นแหละฮะหลุดตำแหน่งมาพอดีครับ
อ้าวนี่ครับ
เห็นฮะ
headshot ครับนัดเดียวเท่านั้นครับเจนลงไปน็อกเลยแล้วแบบนี้หมวกน่าจะแตกครับ
โอ้โหแล้ว ลูกทีมของบูชาร์กนี่รอพร้อมชาร์จแล้วครับ
มาเลยครับดุกดิกดุกดิกดุกดิกครับข้างล่าง3คนครับวิ่งอ้อมบ้านเข้าไปครับมีการจุดช่วยขึ้นมาครับเจนครับกลับมาในเกมอีกครั้งหนึ่ง
ต้องดูว่าลูกทีมทั้ง3ครับจะเข้าชาร์จยังไงฮะแต่ตัวที่เป็นทางด้านของบูชาร์กเนี่ย cover ให้ข้างหลังครับ
ครับ
แล้วส่องมาครับแล้วมีคนเจ็บด้วยครับบิวโดนยิงอยู่ฮะ ด้านหน้าเนี่ยบิวเจ็บน่าจะเจ็บจากด้านของทีม master สโตนครับ
ครับ โดนล้อมครับตอนนี้ master เอิร์นนี่ โมโลตอฟเผาเข้ามายังดีครับไม่ถึงครับ
จากได้เปรียบมาเสียเปรียบมาตรงที่ด้านทีมบูชาร์กเนี่ยมาทางด้านหลังฮะ
โอ้โหแล้วเดชะบุญครับนี่ฮะอยู่นอกวงซะด้วยครับ
ครับ
โอ้คือต้องหมูโอ้โหแล้วไฟคนไฟลุกครับ นั่นครับ
บิวฮะ
โอ้ วิ่งมาครับไฟนี่ท่วมตัวมาเลยครับ กองไฟยาว8 เมตรครับ โอ้โหย่ำเข้าไปไม่เหลือ
บิวโดนอยู่ครับแล้วทีมบูชาร์กนี่เตรียมชาร์จแล้วครับสโตนนี่ยิงไล่ทีมบูชาร์กอยู่ครับ
โอ้โหตอนนี้คือประกบหน้าประกบหลังครับ
ใช่ครับโอ้โหแล้วนี่จะไปทางไหนฮะกลับตัวก็ไม่ได้ครับให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงฮะ แล้วขยับมาเนี่ยเป็นด้านบูชาร์กนะที่กับตำแหน่งอยู่ฮะ
ครับ โอ้โหเอิร์นนี่ โดนล็อกแบบนี้ยากเลยครับเล่นยากแล้ววงเนี่ยบีบแล้วครับตอนนี้เริ่มที่กำลังจะอัปเดตเรื่อยๆครับ
ครับ ดูจาก ที่เห็นลายวิ่งเนี่ยเหมือนบูชาร์กจะอ้อมครับคือไม่เอาฮะ เนี่ยครับปล่อยให้ด้านของเออร์นี่ไปลบกับทางด้านของสโตนไว้เลยครับแล้วตัวเองไปแล้วครับบูชาร์ก
คือมันต้อง move ครับเพราะว่าขนาดทางด้านของคือขนาดทางด้านของ
เนี่ยฮะ
master สโตนอ่ะหรือว่าจะเป็น
ครับ
master เอิร์นนี่ก็ยังอยู่นอกวงนะครับดังนั้นเนี่ยเขาเลยเลือกเข้าวงก่อน
โอ้โห
แล้วปล่อยให้เขาตีกันไปเองครับ
คือเออร์นี่เองก็ขยับไม่ได้ครับคือขยับเนี่ยไปทางข้างหลังก็เจอหน้าของบูชาร์กครับไปข้างหน้าก็เจอสโตนครับ
คือสโตนเนี่ยดักไม่ยอมให้เข้าวงครับแล้วเอิร์นนี่ครับน็อกทางด้านของปุ้มปุ้ยไปได้ครับ เอาเลยครับแซฟไฟสวอนครับล้มลงไปแล้วแบบนี้สโตนเหลือ2คนเท่านั้นครับที่พร้อมสู้
เออนี่ปั๊มยาขึ้นมา ด้านหน้าเนี่ยขยับไปแล้วนะสำหรับบูชาร์ครับบูชาร์เนี่ยไปแล้วทีมบูชาร์
3คนเหมือนจะหยุดทางด้านของ master เอิร์นนี่ไม่ได้ครับ
ครับ แล้ววิ่งฝ่ามาตรงนี้เลยครับเออร์นี่ แล้ว
โอ้แล้วนี่ครับซีน่าครับได้สาแต่เมื่อกี้เหมือนทางด้านสโตนเนี่ยน็อกไปอีกหนึ่งครับทำให้เหลือ
ครับ
player 2ครับ
สโตนเองจะเจอทางด้านของเออร์นี่หรือเปล่าครับแต่เออร์นี่ยังไม่เห็นนะ
เรียบร้อยครับตัดสาออกจากเกมไปครับเป็น2-3ครับ
แล้วสโตนครับปาระเบิดยัดไป
เนตไปเอิร์นนี่ไปแล้วครับไม่ได้อยู่ตรง
ไม่โดนนะ
position ตรงนั้นแล้วเหมือนเอิร์นนี่จะทิ้ง player ที่เหลือ1 คนเลยหรือเปล่าครับ
ครับ
บิลครับ อ้อมขวามาครับ
แล้วบูชาร์กวิ่งมาเนี่ยมองส่องตลอดเวลาครับ
โอ้โห ตัวฟรีครับบูชาร์กบอกว่าสู้กันไปแล้วเรียบร้อยโอ้
แล้วบิวนี่ฮะสโตนครับโดนยิงล่วงไปครับแล้วสโตนตายเลยครับโดนเออร์นี่เก็บไปฮะ
โห ลูกทีมน็อกครับหัวหน้าทีมซ้ำครับ
แล้วเออร์นี่ครับวิ่งเข้าวงครับวงถึงด้วยฮะ
เรียบร้อย master โซนเหลือ player เพียงคนเดียวเท่านั้นครับ
ครับ
เหมือนเขาเรียกว่าความหวังที่จะเอาหูฟังครบเซตของเขาเนี่ยน่าจะเลือนลางเลยครับ
ครับปุ่มปุยฮะ ปุ่มปุยกับซีน่าครับสองผู้เล่น
อ้าวยังไปช่วยทางด้านของปุ้มปุ้ยมาได้ครับซีน่าครับทำได้สวยครับ
ใช่ฮะ
หรือเสีย master สโตนไปก็ตาม
โอ้โหแล้วข้างหน้าเต็มไปหมดครับปุ้มปุ้ยฮะออกยากครับ
บูชาเกมนี้ต้องบอกว่า
ออก
โอ้ยวางแผน
ยากเราเห็นก่อนแล้วโอ้จังหวะนี้ครับโดนยิงมาฮะ
สแนปหลังหินมาเรียบร้อยครับ
โอ้เป็นด้านแนนครับที่เก็บได้ครับแล้วแนนฮะเก็บคิวไปเลยครับ
โอ้โห โอ้แล้วซ้ำเลยแล้วเรียบร้อยเลยครับซีน่าหาย2ครับออกจากเกมเป็นทีมแรกครับทีม
ครับ
master สโตนและซูซี่ครับไปล้มทางด้านของ RQ เอิร์นนี่เอาเลยครับกัปตันทีมล้มลงไปแล้วครับ
บูชาร์กนี่พอได้แล้วก็วิ่งเลยครับส่วนไอ้สองครับ
ไอ้สองบอกทำอะไรกันอ่ะ
ฮะปล่อยให้เขายิงครับรอดักอย่างเดียวฮะทีมไอ้สองยังอยู่ครบ4คนครับแล้วก็ไม่มีใครเจ็บด้วยฮะ
ไอ้สองบอกเดี๋ยวจะโชว์ให้รู้ว่าเกม Survivor เขาเล่นกันยังไงครับ
ครับ
Survivor คือเอาชีวิตรอดนั่นหมายถึงว่าไม่ต้องปะทะก็ได้ครับ
เออร์นี่นี่ตอนนี้เหลือ2คนเท่านั้นครับเหลือเออร์นี่แล้วก็บิลฮะ
นวดกันมานานครับทีมสโตนกับเอิร์นนี่ครับแล้วสโตนเรียบร้อยครับจากไปแล้วครับเหลือแค่เอิร์นนี่ที่เหลือ2คนครับตอนนี้ทีมที่ดูได้เปรียบก็มีบูชากับไอสองแล้วเรียบร้อยครับ
ครับ อ้าวโดนยิงล่วงลงมาครับบูชาครับ
โอ้โหเป็นโอ้โหทางด้านของ AWM ของบูชาครับแล้วเอิร์นนี่โดนวงไล่กัดกินมาแบบนี้ครับ
โอ้โห แห้งแน่ๆครับ
โอ้โหลูกทีมจำใจต้องน่าจะทิ้งครับ
ต้องปล่อยเลยฮะเราเหลือคนเดียวนะครับทีมเออร์นี่ครับเราเห็นครับบูชาเห็นแล้วยิงไม่ตายครับ
อ้าวแล้วเจอตำแหน่ง โอ้แต่โดนโซนกินก็เจ็บอยู่ดีครับ แล้วถ้าเกิดเขาหายไปคนหนึ่งเรียบร้อยครับโอ้โหทีมของ master เอิร์นนี่ครับออกจากเกมไปครับนี่ครับ
แล้วก็บิวตายโซนครับก็เท่ากับว่าตอนนี้เหลือ2ทีมเท่านั้นครับก็คือหน้าทีมหมูชาร์กแล้วก็ไอสองฮะ
ถูกต้องครับแต่ว่ากติกาในรอบของ scrim match เนี่ยไม่นับ point ไม่นับแต้มอะไรทั้งนั้นหมายถึงว่าใครยืนอยู่เป็นคนสุดท้ายนั่นคือคนที่ได้รางวัลไปครับ
ครับ ฮะ ก็มีดาวไปเป็นทางด้านของแคทครับ ก็น่าจะชุบไม่ยากครับเนี่ยฮะขึ้นมาแล้วครับ
ครับ
นี่เห็นแล้วฮะตำแหน่งไอสองครับบูชาร์ก
โอ้ย
วิ่งฝ่ามาแต่
เหมือนโดนเห็นเหมือนกันครับ เอาละครับบูชาร์ รอบนี้นี่ต้องบอกว่าได้ปืนมา
ครับ
พางเนียนกับตัวเลยนะเป็นชุดเหมือนแบบนักลอบฆ่านะ
ไอ้สองเห็นแล้วฮะ
โอ้ไอสองนี่คือยึดบ้านล้อแต่หัววันเลยนะครับ
ครับ
โอ้แล้วพื้นที่บ้านทั้งหมดเนี่ยเป็นของไอสองนะครับ
timing วิ่งมาดีด้วยฮะคือวิ่งไม่เจอใครครับมาเจออีกทีก็คือทุกคนบาดเจ็บล้มตายไปแล้วฮะ
ถูกต้องครับ ไอสองบอกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับแต่ว่าหูฟังต้องเป็นของผมครับตอนนี้
ใช่ฮะ
หิวจัดครับหน้ามืดตาลายเลยครับไอสอง
โอ้โห พยายามยิงเคาะไปฮะ
โอ้โห อยู่พื้นที่ที่หนียากซะด้วยครับเรามีตัวคอสขวาอยู่ครับเป็นทางด้านของแคทนั่นเอง
ไอ้สองมองเห็นแล้วฮะ
โอ้แล้วเป็นแซซี่ซีฮอตแคทครับที่ล็อกอยู่ครับตรงนี้มีเคเคครับเจียว
ครับ บูชัก
โอ้คือไอสองเนี่ยคอสดีนะมุมของ player เขาครับ ไม่ง่ายครับ
เห็นสโมกครับ
แล้วเป็นตัวเดือดครับ
เห็นแล้วรออยู่ฮะ
นี่แต่ตัวเดือดๆนะ GL ซูซี่ครับ แต่บูชาก็คืบเข้ามาใกล้มากครับ และยังไม่มีใครเห็นงูตัวนี้ครับ โอ้มีการปาเนตแบบสุ่มครับ
ไม่เจอใครเหมือนกันฮะ
บูชาครับคว้า M4 เงื้อขึ้นมาครับ ไอสองบอกนี่เผาหางูก่อนเลยครับ
ครับ ฝาดักไว้ก่อนเลยฮะ
ไอสองว่าไงซูซี่ยังคอยล็อกให้อยู่ครับแล้วนี่มี
ครับ
GL ครับคอยล็อกแคทไว้แต่เหมือนจะเปลี่ยนมุมล็อกครับแล้วแบบนี้ไม่ค่อยดีแต่ต้องมูฟครับเพราะว่าไม่อยู่ในวงอีกแล้วครับรีบกระโดดเข้าบ้านไปและรอดด้วยครับ
เอาเลยฮะแล้วเหมือนจะมีจังหวะมาแล้วเป็นซูซี่ครับ เก็บดาวหน้าบูช้างไปครับแล้วไอ้สองโดนเหมือนกันฮะโดนแคทยิงไป
โอ้ เอาเลยครับต่างคนต่างน็อกครับกับตันทั้งสองทีมครับแต่ว่าไอ้สองดูเหมือนจะแย่กว่าเพราะตอนนี้โดนยิงเจาะไปแบบเจ็บจัดๆครับ
ครับ ใช่ครับเราน่าจะแห้งแน่ๆครับเพราะว่าไกลจากลูกทีมเยอะพอควรครับ
โอ้โหลูกทีมนี้วิ่งมาประคองพี่สองครับพี่สองอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะแล้วเรียบร้อยครับ
แต่เท่าที่เห็นไม่รอดครับเสร็จทางด้านแนนไปครับ
<laughs> ไม่มีใครสนใจพี่สองเลยครับ
แล้ว master บูชาร์กยังอยู่นะ
เอาเลยครับดีแนนอ้อมเข้ามาถือว่าใจกล้าทีเดียวครับใจถึงพึ่งได้ครับคนนี้หลบอยู่หลังต้นไม้ครับเป็นโอกาสให้เพื่อนเข้าไปชาร์จได้ครับ
ครับแต่ GL เองก็ยิงเคาะเอาไว้ครับแล้วแนนล่วงฮะโดนด้าน
โอ้ย
GL ครับยิงล่วงไป
คนนี้คมครับ headshot ทางด้านของแนนไปครับ
ไอ้สองเนี่ยตายไปคนเดียวฮะ
GL พยายามสเปรย์จะเก็บให้ได้สักตัวนึงก่อนแต่ไม่ได้ครับเพื่อนของเขาพยายามขอช่วยอยู่ครับ
แล้ว แล้วบูชาร์กเหมือนจะขึ้นมาแล้วฮะ
3-3 แต่ว่าทางด้านของทีม i2 ไลท์ master แล้วครับบูชาค่อยๆคืบคลานมาเรื่อยๆครับถึงหมวกจะแดงแต่ไม่ใช่หนูน้อยนะครับ
ตอนนี้พยายามงูเข้าไปฮะ เหมือน ไอ้สองก็สั่งลูกทีมครับแล้วบูชาร์กเห็นแวบๆครับอู
โอ้ย โอ้โห
GL เกือบฮะ
นี่พีไฟทะลุยอดหญ้าเข้าไปครับ
ยังรอดอยู่ครับ
GL เกือบตายบูชาโดนเนตครับเอาเลยครับแล้วแนนยังล้มอยู่ตรงนี้ครับ3ตัวเท่ากันเลยครับ
อ้าว ครับ
คือการที่บูชาขึ้นมาแบบนี้จะทำให้เขาสามารถช่วยแนนได้หรือเปล่าครับต้องรอดูนะ
บูชาร์ก คืออาจจะมาเป็นเหมือนสเกลให้เพื่อนใช่ฮะเราก็ให้ลูกทีมเนี่ยคอยชาร์จจากด้านหลังครับเพราะดูจากที่ดูจาก
มาดึงความสนใจครับ
minimap เนี่ยลูกทีมอยู่ด้านหลังครับแล้วเป็น GL ครับเก็บแนนไปได้ฮะแนนตายไปแล้วครับ
ซูซี่โดนสเปรย์มาแล้วชุดใหญ่บาร์
อ้าว
GL ครับโอ้โหกระสุนเม็ดท้ายๆครับโดนนั่นน่ะ GL น็อกไป
แล้วแคทลงไปแล้วบูชาต้องวิ่งครับวิ่งมายิงแล้วจังหวะนี้ครับโดนยิงแล้วเป็น double kill ของบูชาครับเก็บไปยกทีมฮะ
โอ้โห เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ master ครับเป็นคนที่นำชัยชนะมาครับ
ครับโอ้โหเป็นจังหวะสุดท้ายนะที่เป็นบูชาร์ก
โอ้โห เข้ามาแบบช้อยเก็บฉากเลยครับบูชาร์กนะฮะ
พอเห็นลูกทีมล้มแล้ววิ่งใส่เลยครับ
โอ้แต่7 kill ของเขาก็ถือว่าการันตีแชมป์เหมือนกันครับก็ได้เป็นรางวัลทางด้านหูฟัง
ครับ
HyperX
ครับ
Alpha Cloud ครับจากทางด้านเมอร์คิล่าไปนะครับ แล้วก็อันดับ2นะครับเป็นทางด้านของไอ้2ที่2จริงๆด้วยครับ
ใช่ครับ ชื่อตามชื่อ
แล้วก็ตามลำดับครับเป็นเออร์นี่แล้วก็มิสโตนเหมือน
<laughs>
reverse กลับกันนะเพราะว่าใน
ครับ
week ที่ผ่านมาเนี่ยสโตนได้แชมป์
ใช่ฮะ
แล้วว่าจบลงไปครับสำหรับ scrim match ครับเดี๋ยวไปเจอพี่จิ๊บกับพี่แท็กกันเลยดีกว่าครับ